ช่วงเมนูดัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สกาววาไรตี้ครับผมนั่นแหละ
ใช่แล้วรายการของเราเนี่ยคะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทานอาหารอร่อยๆนะคะ
ลอย
แล้วก็ทำเมนูอร่อยๆ
มาทำอาหารกัน cooking กันเปิ๊บ
แล้วก็มี
แซบกับข่าวบันเทิง และในช่วงแรกนี่คือช่วงเมนูดัง
นี่พามาที่ไหนทำไมสวยอย่างเงี้ย
ก็นั่งหลับมาไม่ดูทางเลยนี่ผมพาท่านผู้ชมกับท่านคุณอ๋อมนะครับมาอยู่ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์
มีหลายคนมาบอกให้มาเดินที่นี่ตั้งหลายทีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสเลยครั้งนี้ดีใจมากเลยคุณเดชพามา
ใช่ใช่ ใช่
แต่หิว
ผมจัดอาหารเบาๆลองท้องกัน
แบบลองท้องก่อนนะ
ลองท้องเบาๆก่อนนะ
ตอนนี้อยากทานอะไรรู้ไหม
อะไร
อยากทานแบบเหมือนแบบเป็นขนมมามอนอ่ะ
ขนมมามอนแบบว่านุ่มๆนุ่มๆ
มีไหมมีไหม มีไหม
แต่มันเด็ดกว่านั้นคือเป็น
อะไร
original มาจากต้นตำรับ
จริงเหรอ
แน่นอน
โอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
นี่เลยครับคุณผู้ชมคุณอ๋อมนี่
อ้าวอยู่นี่เลย
มิสมามอน
เข้าไปดูข้างในได้ไหม
เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปด้วยกันด้วยท่านผู้ชมไปกันเร็วปะ
ได้
สวัสดีครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะเปิดประตูให้ด้วย
นี่เลยคุณอ๋อมเขาบอกว่าลูกค้า
สวัสดี
AIS รับสิทธิพิเศษได้ที่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น่ารักเห็นไหมพนักงานน่ารักยิ้มแย้ม
นี่ลูกค้า AIS รับสิทธิพิเศษได้ที่นี่
ก็บอกแล้วว่าเข้ามาปุ๊บเราใช้สิก่อน
ได้เลย
งั้น
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ
หยิบมือถือไหน
ผมพกติดตัวเสมอ
อุ้ยตายแล้วดีเขามีสองเครื่องเลย <laughs> มาคุณเด
ครับผม
พร้อมยังคะ
ครับ
ดอกจัน
ครับ
545
ครับผม
แล้วก็ดอกจันอีกที
ครับ
แล้วก็20105เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะพิเศษทุกวันกับลูกค้า AIS นะคะรับส่วนลดไปเลยค่ะ 50% นะคะสำหรับเครื่องดื่มที่ร่วมรายการเมื่อคุณผู้ชมนะคะซื้อมามอนเค้ก3
โอ้
ชิ้น
3 ชิ้นเองลดเครื่องดื่มลด 50% เลย
ลด 50 เลยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราสั่งชานมไข่มุก45
โอ้โห
บาทก็ลดไปเลย
อ๋อแต่ต้องสั่ง3 ชิ้น
50% ต้องเอามามอน3 ชิ้นก่อนนะ
นะครับผม
มามอนเค้กโอเคงั้นเดี๋ยวเรา เลือกไหมอ๋อลืมบอกคุณผู้ชม
อะไร
ว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2557 นะโอเคงั้นเดี๋ยวสั่งเลยคุณเอ
ครับผม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจัดการเรื่องขนมให้คุณอ๋อมดีกว่า
โอ้ยได้เลย
คุณอ๋อมนั่งรอเลย
โอเค
โอเค นี่เลยครับคุณอ๋อมครับท่านผู้ชมผมสั่งให้คุณอ๋อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำไมเยอะแยะอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
อันนี้ครับผมอันนี้เป็นบีทาเก้นเยลลี่ปั่นแล้วก็อันนี้ครับชาไทยเย็นอัลมอนด์และอันนี้ชานมไข่มุกตัวไฮไลท์เลยนี่ผมสั่งคุณอ๋อมเลย มามอนฝอยทองมามอนชีสอันนี้มามอน white choc เอาเลยไหมล่ะก็พูดมานานก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ชิมก่อนเลยได้ไหมเอา ก็เนี่ยก็รออยู่เนี่ย
เอาเลยครับมา
ชีสให้เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วทานคู่กับเครื่องดื่มนะผมทานกับชานมไข่มุกนี่นะ
มาดื่ม ก็ทานกับอันนี้มีเทคเก้น
ตัวที่2ดีกว่ามามอนฝอยทอง
ของพี่เตยนะได้รสชาติความเป็นไทยเลยอะใช่ไหมไวท์ช็อกใช่ไหม
ใบช็อกครับผม แล้วนี่นะผมคุณอ๋อมผมลองชิมนี่นะ
อัลมอนด์
ผมชอบไทยๆชาไทยเย็นอัลมอนด์คุณผู้ชมอันนี้อร่อยมากนะ
ย้ำโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมคือสิทธิพิเศษทุกวันกับลูกค้า AIS
พิเศษทุกวันเลยกับลูกค้า AIS ยังไงบ้างครับหมอครับ
ลูกค้า AIS นะคะรับส่วนลดไปเลยค่ะ 50% สำหรับเครื่องดื่มนะคะที่ร่วมรายการคุณผู้ชมเมื่อซื้อขนมมามอนเค้ก3 ชิ้นกดดอกจันค่ะ545ค่ะแล้วก็ดอกจัน20105เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกแค่นี้เองตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่31มีนาคม2557ผู้ชม <laughs>
แล้วเดี๋ยวเรามาทานขนมกันนะ ลองท้องกันแล้วเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปพบกันในช่วงต่อไป
ดีโอเคค่ะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ได้เลยครับผม แป๊บเดียวครับ
เอาชีสเอาชีส